สวัสดีครับทุกท่านที่ท่านเห็นกันนี้คือ กรมการขนส่ง ส่วนตรวจสภาพรถ ครับวันนี้ก็ นำ รถตู้ คู่กาย มาตรวจสภาพประจำปี ก็มากันแต่เช้ามืดแหละครับวันนี้ ได้คิวสาม ถ้าเรามาสายในเขตกรุงเทพ พระมหานครนี้ ถ้าสายเกินหกนาฬิกาหรือหกโมงเช้าแล้ว รับรองได้ครับรถ จะติดกันหนึบหนึบ ดังกับ แตงเมรู้จักแตงเมไหมครับแตงเมขนมหวานสมัยโบราณ ก็คือน้ำตาลเอามาเคี่ยวเหนียวเหนียว ใส่แตงกินกลิ่นรสต่างๆลงไปนั่นแหละครับแตงเมติดกันหนืดหนืด อันนี้ผมออกมาแต่เช้าครับ ตรวจสภาพให้เสร็จ ออกแต่เช้าได้เปรียบเสมอ นี่ก็มีรถมาต่อคิวกันเรื่อยๆ สภาพในขนส่ง ทางบก ส่วนตรวจสภาพรถนี้ก็ยัง เงียบสงบดีครับ อยู่แถวแถวหมอชิดเก่าครับใครจะรู้จักหมอชิดเก่าบ้างก็อยู่ตรงกันข้ามกับสวนจตุจักรนั่นแหละครับ ถ้าพูดถึงสวนจตุจักรทุกคนต้องทราบต้องรู้กันแน่นอน ยามเช้าเช่นนี้ บรรยากาศยังอึมครึมอยู่ครับ เมื่อคืนนี้ในเขตกรุงเทพ และเขตจังหวัดนนทบุรีก็มีฝนตกมา กระหน่ำ ตั้งแต่ตอนหัวค่ำครับ บรรยากาศวันนี้ดูแล้ว เมฆน้อยครับ แสงแดดเริ่มจะสาดส่องต้องพื้นผิวโลกแล้ว นี่ก็อีก ภารกิจหนึ่งครับ ในการนำ รถคู่กาย รถคู่ใจมาตรวจสภาพประจำปี ก็ต้องเสียภาษีให้กับทาง ภาครัฐบาลนะครับเพราะรถต้องใช้กันอยู่ทุกวัน สภาพรถต้องพร้อมในการออกปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ต่างๆถ้าสภาพรถไม่พร้อมแล้ว ก็จะเกิดเหตุไม่คาดฝันกันขึ้นแน่นอน นี่แหละครับ สภาพรถพร้อมสภาพคนขับก็ต้องพร้อมด้วยเช่นกันไม่งั้นไปกันไม่ได้ครับ พร้อมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างไม่พร้อมก็จะไปกันไม่ได้จะเกิดเหตุสุดวิสัยกันขึ้น สภาพรถพร้อมสภาพคนขับพร้อม ลุยไหนลุยกันครับทั่วราชอาณาจักรประเทศไทย <laughs> วันนี้ก็เบาๆครับเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ผมได้กลับมาจากระยองเป็นที่เรียบร้อย ไปอยู่ระยองมาก็ ยี่สิบสอง วัน ยี่สิบเอ็ด คืน อยู่กันยาวครับ นี่เสร็จภารกิจจากระยองแล้วก็ต้องรีบ นำรถคู่ใจรถคู่กายมา ตรวจสภาพ ให้เรียบร้อยเพราะภาษีประจำประจำปีใกล้จะหมดอายุแล้ว ครับ คลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูสภาพการการตรวจสภาพของรถต่างๆในเขตกรุงเทพพระมหานคร ยามเช้าๆเช่นนี้ ออกมาแต่เช้าจะได้เปรียบที่สุดถ้าเราออกสายกว่านี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง หรือหกโมงครึ่งไปแล้ว รับรองได้ครับ ถนนแต่ละเส้นทางแต่ละสาย จะแน่นหนึบ เต็มไปด้วยรถต่างๆ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ที่ทำงานหรือสถานโรงเรียนต่างๆ ทำกิจวัตรประจำวันของแต่ละบุคคลกัน เราออกแต่เช้าเราย่อมได้เปรียบเสมอ ยังไม่มีใครมาต่อข้างหลังผมเลยครับข้างหลังยังโล่งผมอันดับสาม คิว สาม คิว สาม ก็คงไม่นานนะครับต้องรอ น่าจะรอเวลาประมาณ แปดนาฬิกากว่าๆหรือ แปดโมงเช้านั่นเองเป็นเวลาราชการ ก็รอไปอีกครับประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆไม่เป็นไรครับ ดีกว่าไปติดอยู่บนถนน มันจะทำให้อารมณ์ของคนขับรถ ต่างๆหงุดหงิดขึ้น เรามาจอดในที่โล่งๆสบายใจสบายตากว่า เดือนหน้านี้ทางภาครัฐบาลก็ จะให้ประกาศ ไม่ต้องสวมหน้ากากกันแล้วครับหน้ากากอนามัย ในการป้องกันโรคโควิดน่าจะเปิดหน้ากันได้แล้ว การ work from home หรือการทำงานที่บ้านก็ จะจบสิ้นกัน ต้นเดือนหน้า ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมขึ้นไปก็จะไม่มีการทำงานที่บ้านหรือ work from home กันแล้วต้องมาทำงาน ทุกวันทุกวันแหละครับเหมือนปกติทั่วไปก็ดีครับ การเปิด ประเทศหรือหรือ เปิดให้กิจการต่างๆทำ ทำงานต่างๆในส่วนภาคต่างๆแล้วก็จะ กระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น ก็เป็นนโยบายของภาครัฐบาลนะครับ ใครจะมาเป็นรัฐบาลผมก็ชอบทั้งนั้นแหละครับ ขอให้บริหารประเทศกันตามกฎเกณฑ์ต่างๆ เราเป็นคนไทย เราต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทย จนตลอดชีวิต ครับตรวจสภาพที่ ส่วนตรวจสอบสภาพรถกรมการขนส่ง อาคารสี่เป็นที่เรียบร้อยผ่านเรียบร้อย เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่เลื่อนล้อต่อภาษี นี่แหละครับ ขับรถเข้ามาหลังจากตรวจสภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็ขับรถเข้ามาในช่องเลื่อนล้อต่อภาษีสะดวกสบายครับเดี๋ยวนี้ การต่อภาษีไม่ยากไม่นานเหมือนอย่างสมัยก่อนแล้ว สะดวกรวดเร็วมากนี่คือ เลื่อนล้อต่อภาษีเห็นไหมครับ นี่ครับขับเข้ามาเดี๋ยวเราต่อด้วยความรวดเร็วจ่ายเงินกันเสร็จสรรพ รับบิลรับเอกสารรับใบภาษีเสร็จเราก็เดินทางกลับ ต้นสังกัดได้ สนนราคา หรือหรือค่าใช้จ่ายในการต่อภาษี สำหรับรถตู้นั้นก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่แหละครับ ค่าใช้จ่ายในการต่อภาษีประจำปี ของรถตู้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ คลิปนี้ผมฤทธิ์ผ่านฟ้าก็ฝากไว้ ในส่วนตรวจสภาพรถ กรมการขนส่งทางบก อยู่แถวๆตรงกันข้ามกับสวนจตุจักรกรุงเทพพระมหานครนั่นเองครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.